อ่ะสวัสดีครับ ผมก็เก่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการอัพคลิปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทุกคนก็เปิดเรียนกันแล้วนะครับ พอผมยังเรียนอยู่ถ้าผมเรียนชั้นม สอง นะครับ เอ่อ ยี่สิบสี่ ปีก็ ก็เลยแบบว่าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอัพคลิป ก็จะจะได้อัพคลิปน้อยลงนะครับ คลิปต่อไปก็ คงจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า เออต้องมีเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็ เออ เปิดเรียนก็ต้องครูก็ต้องสั่งการบ้านเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า อ่า ถ้าสั่งการบ้านธรรมดาก็อ่าได้เล่นอยู่แล้ว พอทำการบ้านเสร็จปุ๊บก็ได้เล่น แต่ถ้าสมมติว่าครูสั่งรายงานอย่างเงี้ย อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ย โอ้ จะทำ จะทำรอดไหมอะ ก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่าโรงเรียนผมเขาสั่งอย่างนั้นนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะมีครูอยู่คนหนึ่งรายเป็นรายงานหรือว่า ต้องเป็นงานใหญ่สักครั้งหนึ่งอะฮะ โอเคก็เลยทุกคน <coughs> ก็เลยจะมาพูด เอ่อ แบบว่า จะช้าหน่อย นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็แค่มี อยากจะมาพูดแค่นี้นะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่า ก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็ มีความเป็นไปได้สูงก็จะมีความเป็นไปได้สูงอยู่ที่ Minecraft เหมือนเดิมนะครับ อ่าใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงอยู่ที่ Minecraft เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ผมอยากจะแคส เอ่อ ซูเปอร์สตาร์นะครับ ผมอยากจะ แคสซูเปอร์สตาร์นะครับผม แล้วก็ <coughs> ต่อไปผมก็จะ ถ้ามีเสียงอะไรก็เสียงพัดลมนะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะมาพูด <coughs> เอ้ย จบแล้วนี่หว่า ก็โอเคนะครับ ก็เอ่ม เพื่อนนะเดี๋ยวก่อนมีเรื่องอะไรอีก เอ่ม ก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง โอเคครับ ก็นะ คลิปหน้าอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์หรือถ้าเป็นไปได้สูงก็ยังเป็น Minecraft เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะหาเวลามา cast นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โชคดี เจอกันคลิปหน้าเลย